ดูผักของเรากันค่ะ ไม่อยู่บ้านสองวันนะคะ ดูแปลกตาขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะ ผักบุ้งทางนู้นนะคะ โตขึ้นเยอะเลย แล้วก็ ก่อนที่เราจะไม่อยู่เราก็ นี่เลย หยอดเมล็ด ผักไว้นะคะ อันนี้เป็นเมล็ดถั่วลันเตา หยอดหลุมละสองเม็ดสามเม็ด ก็เกิดดีมากๆเลย ขึ้นทุกหลุมเลย นะ นี่เป็นข้าวโพดนะคะ ที่เป็นหลอดแหลมๆขึ้นมานี่เป็นข้าวโพด ข้าวโพดหวาน นี่เป็นพริกจินดา นี่เป็นโหระพา ทางนู้นเป็นถั่ว ถั่วฝักยาว ดูทุกอย่างคือเพาะไว้สองวันนะคะ โซนนี้เพาะไว้สองวัน งอกหมดแล้ว อ้าว กัปตันสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆก่อนเลยสวัสดีครับ มีผักชี อันนี้หวานหนาเกินไปนะคะ ในถุงกระสอบเนี่ย ซึ่งถ้าหน้าฝนแบบนี้ไม่ได้เลย เป็นโรคตาย เป็นโรคแล้วก็จะติดกันง่าย ที่ดีคือต้องปลูกห่างๆแบบในถุงดำนี่นะคะ แต่ว่าเราไม่มีถุงแยก เราแยกไปทั้งหมดร้อยหกสิบถุงแล้วนะคะนี่ หมดดินไปเยอะเลย ซึ่งถ้าแยกหมดนี่ น่าจะได้ประมาณ สามสี่ร้อยถุงดำเลยนะคะ ใช้เมล็ดไปสามซอง ซองละสิบบาท ไม่คิดว่าจะงอกดีขนาดนี้โรยซะหนาเลย นี่หอมบ้าน หอมแดง ซึ่งก็ปลูกถี่เกินไปอีกเหมือนกัน อันนี้ลอยถอนไปขายแล้วนะคะนี่ตะกร้านี้สองตะกร้านี้ได้ ยี่สิบห้าบาท ส่วนผักบุ้งตรงนี้น่าจะไม่โดนแดดนะคะ ก็เลยไม่เขียว ผักบุ้งเหลืองๆ แต่แก้ได้นะคะ ก็แค่ยกเข้าไปไว้ในที่มีแดด ตอนนี้เขาอยู่ในร่ม นี่ดาวเรืองดอกใหญ่ของแม่ย่าฉัน ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะ บอกว่าดาวเรืองดอกใหญ่ว่ะ ฉันก็ไปจัดการเอามาใส่ถุงดูแลซะอย่างดีนะ คอยดูตอนออกดอกเด้อ ว่าจะเป็นแบบไหน จะใหญ่แค่ไหน นี่หอมบ้านเหมือนกัน หนามาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวโตสักหน่อยเดี๋ยวจะถอนขายให้มัน แล้วก็เหลือไว้ต้นละสองสามกอพอ นี่แมงลัก ออกดอกหมดแล้ว ไม่อยู่บ้านสองวัน ไม่ได้ตัดขายสักที แต่พรุ่งนี้เราจะตัดขายกันแล้ว แต่ก็ต้องตัดไว้ตั้งแต่เย็นนี้แหละ เพราะว่าขายพรุ่งนี้เช้า ถ้าตัดตอนเช้าไม่ทันแน่ๆ มะเขือพริก มะเขือ สนสายยางจะไปไม่ถึงแล้ว จริงสายยางมันยาวอยู่ดึงมาไม่หมด เดี๋ยวค่อยไปดึงใหม่ นี่เป็นกวางตุ้ง ถุงกระสอบ ไม่ต้องลดเยอะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ลดใหม่ นี่พริกต่อไปไม่ต้องไปซื้อไหนแล้วนี่จะได้กินแล้ว ดกมากๆเลย พริกยอดสนนะคะ ยอดสน สมชื่อนะ เม็ดเล็กๆเรียวๆ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้เป็นคะน้า แต่ก่อนนะก็เพาะใส่ถาดอย่างดี ดูแลอย่างดี นางก็ไม่เกิด ฉันก็เลยเอามาเคาะทิ้ง นางเหมือนประชดอะ เกิดอย่างดีทีนี้ เหมือนไม่ชอบอยู่ในถาด แต่ในถาดมันจะแคบเกินไป นี่ที่สะดุดตาที่สุดนะคะ ก็คือผักบุ้ง คือไม่อยู่บ้านสองวันนางโตเร็วมาก ประมาณ สามวันก็น่าจะ น่าจะเก็บขายได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขายได้แต่ว่า ยังอ่อนเกินไปแม่ปลาเสียดายกว่าจะโต แต่ลูกค้าก็ต้องชอบเลยแบบเนี้ยอ่อนๆเนาะ เนี่ยดูสิต้นอ่อนมากเลย ผักบุ้งชอบน้ำรดน้ำเยอะๆแต่ก็ไม่ชอบแฉะเกินไปนะ นี่แอบมีแคคตัสด้วย กำลังออกดอก ปลูกเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อก่อนมีแค่กันต้นเดียวนะแถวนี้ เราก็เลยหาเพื่อนมาอยู่ข้างกัน นี่ที่แปลกตาอีกอย่างคือผักกาดขาว ขาวจริง ขาวจั๊วเลย นี่แครอทนะคะ อ๋อ กล้องมันไม่โฟกัสเลยอ่ะ นี่แครอท คล้ายๆผักชีลาวเลยตอนเล็กๆคะน้า เห็ดหอม นี่ผักกาดขาวดูสิ อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยขึ้นช่าย แม่ปลาโรยไว้แต่มันไม่ขึ้นสักที คิดว่ามันจะ คิดว่ามันจะไม่งอกซะแล้วนะคะ ก็เลยเอาคะน้ามาปลูก อันนี้เป็นปูเล่เขียวไม่รู้ใช่หรือเปล่า กลัวว่าเมล็ดคะน้ามันจะกระโดดไปใส่ไอ้นี่ นี่มินิคอสมีต้นเดียว นี่ผักชีลาว คะน้า เห็ดหอม ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนี่ขยายง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่เราเอาต้นที่เราตัดกินใบแล้วอ่ะ มันก็จะเหลือแต่เง่ามันน่ะเนาะ ก็มาเสียบไว้แบบเนี้ย มันก็เกิดแล้วอ้าว เกือบลืม ก้ามะเขือเปราะ ใบชะพู ถั่วฝักสั้น แก่แล้ว ไม่ได้เก็บ ไม่อยู่บ้านไม่ได้เก็บดูบรรยากาศข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำ มีบัวด้วย มันเป็นมะเขือพวง กลางคืนดอกมันหอมมากเลยนะคะเนี่ย เพิ่งรู้ เพราะว่าเมื่อคืนกลับมาถึงดึกแล้วก็มาเดินดูผักแล้วก็ได้กลิ่นดอกไม้หอมๆแถวนี้ ก็ไม่มีดอกอะไรนะนอกจากดอกมะเขือพวง เอ๊ะหรือว่าจะเป็นดอกอันนี้ ดอกคาราม่อม นี่ น้องไม่โดนแดดเหลืองเลย เดี๋ยวต้องได้ย้ายแล้ว มาโซนนี้งานเข้า เห็นแบบนี้แล้วงานเข้า เกิดดีเกิน นี่เป็นสลัด นี่เป็นผักกาดขาวใหญ่ อันนู้นเป็นฮ่องเต้กวางตุ้ง นี่เป็นแมงลักฮ่องเต้ อ้าว ทำไมน้ำดับไอ้หนู อ๋อ ย่าทำอะไร แป๊บนึง ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ อ้าว ได้เลย ได้เลย ใช้ได้เลย น้ำใช้ร่วมกันไม่ได้นะ ใช้ได้ทีละสาย เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายก้าไอ้นี่กัน ผักกาดขาวใหญ่ ย้ายลงถาดแบบนี้ ย้ายต้นละหลุมแบบนี้ อันนี้เป็นกวางตุ้ง พอน้องแข็งแรงดีเราก็ค่อยย้ายไปลงแปลงปลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ปลาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ